สวัสดีครับมีข่าวล่าสุดมาอัปเดตแล้วครับเกี่ยวกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัพคลิปใหม่นะครับ มาติดตามกันต่อเลยครับสำหรับกรณีของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ 23 มีนาคม ถึง 26 เมษายน ปี 63 สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงรอคอยกันอยู่นะครับว่ากำหนดการเปิดลงทะเบียน สำหรับบัตรคนจนรอบใหม่นั้นจะเปิดเมื่อไหร่ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 23 มีนาคมถึง 26 เมษายนนี้นะครับ รอบนี้คาดว่าจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่นะครับในการคัดกรองคัดเลือก ที่เข้มข้นกว่าเดิมนะครับป้องกันการสวมสิทธิ์แต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้รูดซื้อสินค้าได้ตามปกตินะครับในทุกๆเดือนจนกว่าจะมีการให้ลงทะเบียนใหม่ สำหรับการลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี 2563 หรือลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับในรอบ 2 นี้ ที่จะเปิดให้กับผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 เมษายน ปี 63 ทำโครงการบัตรคนจนรอบ 2 เพื่อเปิดลงทะเบียนนะครับ มีความคืบหน้าว่า ยันคำนวณรายได้รายครอบครัวนะครับส่วน สัปดาห์ถัดไปนะครับจะเป็น มาตรการชิมช้อปใช้ช่วยชาตินะครับเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของประเทศก่อนให้ลงทะเบียน 1 เมษายน 30 มิถุนายนนะครับ คาดใช้งบประมาณ 35,000 ล้านบาท กระทรวงการคลังนะครับเตรียมเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับใช้งบ 8,500 ล้านบาททำโครงการบัตรคนจนรอบ 2 พร้อมเปิดลงทะเบียนนะครับ 23 มีนาคม ถึง 26 เมษายนตามข้างต้นนะครับ และยังยืนยันนะครับจะเป็นการคำนวณรายได้รายครอบครัวนะครับ ทั้งนี้นะครับการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้จะมีการตรวจสอบรายได้นะครับ ทั้งครัวเรือนเลยนะครับเพื่อแก้ปัญหาผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่มีครอบครัวดูแลนะครับขณะเดียวกันนะครับจะมีการทบทวนข้อมูลของผู้ถือบัตร เพื่อให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับและกระทรวงการคลังสามารถตัดสิทธิ์และเพิ่มสิทธิ์ผู้ถือบัตรคนจนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ส่วนสวัสดิการต่างๆของผู้ถือบัตรคนจนยังใช้สวัสดิการเดิมที่มีในปัจจุบันแต่จะกำหนดให้ตรงกลุ่มเป้าหมายและความจำเป็นของผู้มีรายได้น้อยแต่ละบุคคลมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของมาตรการต่างๆในการช่วยประชาชนนะครับ เนื่องจากมีการยกเลิกนะครับโครงการชิมช้อปใช้นะครับ ที่เลื่อนไปก่อนนะครับและโครงการการแจกเงินเที่ยวนะครับที่ก็น่าจะเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ก็จะมีการแจกเงินคืนนะครับสำหรับมิเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถรับเงินได้ตั้งแต่300 บาทไปจนถึงสูงสุดถึง 6,000 บาทเลยนะครับ ยังมีโครงการที่น่าสนใจอีกนะครับรายงานข่าวระบุว่าในเดือนเมษายนนะครับทางกระทรวงการคลังยังจะเสนอครม.เพื่อพิจารณาโครงการประชารัฐสร้างไทยเพื่อสนับสนุนเงินทุนให้กองทุนหมู่บ้านระดับ ABC หมู่บ้านละ1ล้านบาทนะครับโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับและธนาคาร ออมสินนะครับวงเงิน 71,742 ล้านบาทซึ่งรัฐบาลนะครับจะชดเชยเงินตามพรบวินัยการเงินนะครับ การเงินการคลังอีกต่อไปรวมถึงพิจารณาการกู้เงินนะครับเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในการลงทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ตามพระราชบัญญัติพรบ หนี้สาธารณะเพื่อการลงทุนในระบบถนน น้ำและการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับวงเงินสูงกว่า 100,000 ล้านบาท โดยรายงานล่าสุดนะครับ ปรากฏว่า ทั้งนี้นะครับการลงทะเบียนรอบใหม่อาจจะมีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับเนื่องจากปัญหา โรคโควิด -19 นะครับ และ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับทีมข่าวจะมารายงานอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของเงิน 6,000 บาทที่รัฐบาลมีมาตรการมานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เปิดวิธีการรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ทุกบ้านมีสิทธิ์ได้มากถึง 6,000 บาทจ่ายจริงสิ้นเดือน เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงกรณี เรื่องการแจกเงิน ว่าวันนี้ยืนยันการจ่ายเงิน คนละ 2,000 บาท จะยังไม่มีการจ่าย เบื้องต้นจะมีมาตรการการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ประมาณ 3,000 บาทต่อครัวเรือน เมื่อไม่แจกเงิน 2,000 บาทแล้ว แต่จะเปลี่ยนมาเป็นการคืนเงินประกันมิเตอร์ 3,000 บาทแทน หลายคนอาจจะไม่สามารถเข้าใจรายละเอียดคืนเงินนะครับ ประกันไฟฟ้านั้นได้ ต้องทำอย่างไร ใครจะได้เงิน แล้วใคร จะได้เงินได้อย่างไร ทีมงาน เจาะประเด็นจากไทยรัฐนะครับ ได้ไล่เรียงมาให้คุณฟังแล้วครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้า แหล่งข่าวจาก การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะครับเปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็นจากไทยรัฐว่า สำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก หลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าจะรู้กันดีนะครับในชื่อของค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยที่ไปที่มานะครับของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั่น แหล่งมาจากกฟน.อธิบายไว้ว่า ครั้งแรกที่คุณยื่นขอใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ซึ่งคุณจะได้รับเงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำการยกเลิกการใช้ไฟฟ้า ส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเนื่องจากเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยแหล่ง โดยข่าวจากกฟน.นะครับ ยกตัวอย่าง ที่จำเป็นต้องมีการเก็บเงินประกันไฟฟ้าให้เข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับเช่นบ้านนายก ไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้าทางกฟน.ก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายกนะครับที่เคยจ่ายไว้กับทางรัฐบาลหมายเหตุผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย จะได้รับ ดอกเบี้ยนะครับออมทรัพย์ทุกๆ5ปีโดยคิดในอัตราดอกเบี้ยเงินออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย โดยอัตราค่าธรรมเนียมนะครับเงิน คืนประกันนะครับเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้ามีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มิเตอร์ขนาด5วงเล็บ15เงินประกันการใช้ไฟฟ้า300บาท บ้านพักขนาดเล็กที่มีการใช้ไฟฟ้าไม่มาก มิเตอร์ขนาด15วงเล็บ45เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 2,000 บาทเป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้ มิเตอร์ขนาด30วงเล็บ100เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 4,000 บาทบ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด และมิเตอร์ขนาด15วงเล็บ45เฟส3เป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า 6,000 บาท ประชาชนไม่นิยมใช้จะมีประชาชนส่วนน้อยที่รับเงินจำนวนนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละรายนะครับที่วางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้า มีตั้งแต่300บาท 2,000 บาท 4,000 บาทและ 6,000 บาท นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์กล่าว ส่วนรายละเอียดการรับเงินคืนนะครับนายวัชระ กันนิกาโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยกับทีมข่าวว่า ผู้ที่จะรับเงินคืนนะครับประกันค่ามิเตอร์มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 21.5 ล้านรายนะครับ คิดเป็นวงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาท เริ่มทยอยคืนให้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขณะที่นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุผ่านทาง Facebook ว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้านะครับซึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากกฟน.หรือกฟผ.มีหมายเหตุด้วยนะครับ การใช้ไฟฟ้านะครับจากการไฟฟ้านครหลวงกฟน.นะครับ ให้บริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือกฟผ.ให้บริการทุกจังหวัดยกเว้น3จังหวัดข้างต้นนะครับ เงินคืนการประกันนะครับของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันโดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ และไม่ใช่ว่าทุกบ้านนะครับจะได้รับเงินแต่ผู้ที่ได้รับเงินครับจะเป็นผู้ที่ต่อขอ ติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพียงเท่านั้นนะครับแหล่งข่าวจากกฟน.กล่าวกับทีมข่าวยกตัวอย่างเช่นบ้านของนายกนะครับใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด15วงเล็บ45นายก จะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น 2,000 บาท เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามว่านายวัชระ โฆษกกระทรวงพลังงานถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้วลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่ ได้คำตอบสั้นๆว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อย่างไรก็ดีหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไป